เอาละครับก็สวัสดีทั้งทั้งหลายที่มารับชมนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Fairy Fencer F Refrain Chord นะ ก็รอบที่แล้วเราเจอกับเอเทียไปแล้วก็สู้กันอย่างชิวจัดๆเลย เพราะว่ามีแค่คนเดียวนะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าแผนการต่อไปก็คืออะไรดี เพราะว่าเราโดนซุ่มโจมตีชาแมน แล้วเราดูซิว่าตอนนี้จะเป็นไงต่อ
リュシン、みんなは無事に戻ってこられたみたいだね。
ริวชิน ที่ทุกคนมากันครบแล้วสินะ
ポジティブ。一人も欠けることなくこの宿へ帰還したのを確認した。
ครับ ผม confirm ว่าทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วครับ
しかし、挨拶に行くのは許可しない。病院を離れる条件としてしばらくは安静にさせると主治医と約束した。
แต่ยังไงก็แล้วแต่ ผมก็คงไม่สามารถยอมรับได้ที่ว่าคุณต้องออกจากโรงพยาบาลอย่างนั้นนะครับ เพราะงั้นผมสัญญากับคุณหมอไว้ว่าต้องให้คุณพักนะครับ
分かっている。おとなしくここで寝ているよ。
เข้าใจแล้วถ้าสัญญาฉันจะพักผ่อนนะ อืม
何か悩み事があると判断する。
ขอสังหรณ์ใจว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่กวนใจคุณอยู่ใช่ไหมครับ
リュシンにはお見通しか。
คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ
ポジティブ。どれだけの時間を共に過ごしているか、わかるのは当然と言える。
ก็จากการคำนวณ คุณคิดว่าพวกเราคุยกันแบบนี้มากี่ครั้งแล้วครับ
話してみるといい。秘密の厳守はもちろん、漏洩の心配もない。セキュリティは完璧だ。
คุณสามารถบอกผมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ผมจะเก็บเป็นข้อมูล แล้วค่อยมาประมวลผลทีหลัง
そうだね。なら、
นั้นเหรอ
少し吐き出してしまおうかな。
นั่นสินะ ผมก็เองก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกัน เอาเป็นว่า
ザンク。彼のソルオールでの凶行は忘れていない。
ซันเกะ ผมไม่มีทางลืมในสิ่งที่คุณทำกับโซลารุได้หรอกนะ
村にあったフューリーを手に入れた後も、暴力で村人たちを支配した。
หลังจากที่เขาได้ฟูรี่จากหมู่บ้านนั้น เขาก็คอยควบคุมคนในหมู่บ้านด้วยความรุนแรงมาโดยตลอด
親と子に殺し合いをさせ、人々の絆を踏みにじり、ありとあらゆる尊厳を奪った。
เขาทำให้ครอบครัวต้องฆ่าฟันกันเอง ทำลายความสัมพันธ์ของผู้คน แล้วกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปในที่สุด
とても許せることではない。
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย
それなのに僕は
และใช่ ผมเองก็
病院で彼を目にした時、昔の仲間と再会したような気持ちを抱いてしまった。
ตอนที่ผมเห็นเขาที่โรงพยาบาล ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างทับซ้อนกับเขา แล้วก็เพื่อนเก่าของผม
昔の仲間とは？
หมายความว่าไงหรอครับที่ว่าเพื่อนเก่า
グラースの洗脳で僕はザンク君のことを仲間と思い込んでいただろう。
ตอนที่ผมโดนควบคุมอยู่โดยแกลส ผมรู้สึกว่าสังเกตกับผมเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
短い時間だったけれど、共に食卓を囲んだのを覚えている。
ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ผมก็จำในช่วงเวลาที่กินอาหารเย็นกับเขาได้อยู่นะครับ
しかし、それは。
เมื่อมันก็จริงอยู่ครับ แต่ว่านั่น
ああ、かりそめだ。そんなことは分かっているんだ。
ใช่ มันเป็นเรื่องโกหก ฉันรู้เลยนะ
でも、僕は自分の気持ちがわからない。
แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ว่าความรู้สึกตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่
彼のことを許せないほどひどい人間だと思いながら、一方で仲間だと感じている自分がいる。
ก็จริงที่เขาทำเรื่องเลวร้ายมากมายจนผมไม่สามารถให้อภัยเขาได้ และผมก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบเดียวกับพวกเรา
僕は一体どうなってしまったんだ。
มันคืออะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่เนี่ย อืม
すまない。答えようのない迷いを口にしてしまって。でも、おかげで少し楽になったよ。
ขอโทษด้วยนะดิวชิน ฉันอาจจะพูดเยอะเกินไป แต่ว่าขอบใจนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วแหละ
話ならいくらでも聞く。遠慮など不要だ。
คุณสามารถพูดคุยกับผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปิดบัง
ああ、ありがとう、リュシン。
อ่า ขอบใจนะ ริวชิน อืม
盗み聞きするつもりはなかったんだけどな。
ฉันไม่คิดว่าที่นี่จะเป็นที่หลบที่ดีหรอกนะ
シャルマンのやつ、ザンクに対してそんなことを思ってたなんて。
เออเอาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแอบฟังอะไรอย่างนี้เท่าไหร่หรอก แต่ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าชาแมนนี่มีความสัมพันธ์อะไรกับเซนซันเกะนะ อืม
ファング君の悩んでいる顔は初めて見ました。
ฟาง ผมไม่เคยเห็นคุณทำหน้าเคร่งเครียดอย่างนั้นมาก่อนเลยนะครับ
オールか。そりゃ俺だってたまにはこんな顔にもなるさ。
ใช่อ่ะไอเองเหรอ ใช่ ฉันเคร่งเครียด ก็แค่เหมือนคนคนอื่นนั่นแหละ
もしよければ話してみません？多少年を重ねてるので、ファング君にはない視点を提示できるかも。
มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือเปล่าครับ ถึงผมจะอายุแก่กว่าพวกคุณเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าผมพอจะมีข้อสรุปหรือว่าผลลัพธ์ที่ดีกว่าก็ได้นะครับ
って言われてもな、自分の中でもうまくまとまってないんだ。
ถึงนายจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ แต่ว่า ฉันแค่ไม่แน่ใจว่าฉันจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ดีขนาดไหนหรือเปล่านะ
でも、なんていうかさ。
ก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้
俺が人を見るとき見えているのは、もしかしたら、その人のすごく小さい部分でしかなくてな。
ถ้าให้ฉันเดา เวลาที่นายมองอะไรเขาเรียกนะ มองหาใครสักคนเนี่ย นายจะมองแค่ด้านเดียวของเขาคนนั้นจริงๆหรือเปล่า
もっとちゃんと向き合ったら、今まで知らなかった違った面が見えてくるのかもしれないって。
หรือว่าถ้าเกิดอยู่กันไปเรื่อยๆ นายจะสามารถยอมรับด้านอีกด้านหนึ่งของเขาได้มากขนาดไหนหรือเปล่า
いや、そんなのは当たり前のことなんだろうけど。
หมายถึงถ้าจะให้พูดแล้วก็นะ
ファング君のように全てをさらけ出せる人の方が少ないでしょうしね。
ผมว่าผู้คนมากมายไม่สามารถที่จะเปิดรับแล้วก็รับฟังทุกคนได้หรอกนะครับ
いえ、ファング君でさえまだ内に秘めた自分さえも知らない自分が隠れているかもしれません。
เออไม่สิ ถ้าจะให้พูดดู คุณเองก็มีส่วนที่ปิดบังพวกเราอยู่นั่นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าส่วนนั้นเองคุณก็จะไม่รู้ก็ตามทีเถอะ
そうかもな。
นั่นสินะ
人は誰しも腹の中に何かしら隠しているものです。
ทุกคนต่างก็มีความลับของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือผม หรือใครๆก็ตามนะครับ
過去であったり、心情であったり、負い目、恥、後悔、そりゃもう様々に。
ไม่ว่าจะเป็นอดีต ความเจ็บปวด ความหลัง ความผิดบาป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยเกิดขึ้น ทุกๆคนก็จะมีสิ่งนั้นอยู่นะครับ
そんな普段は隠されているものに触れたのだとしたら、
แต่ถ้าหากว่าคุณพร้อมที่จะยอมรับอดีตของใครสักคนหนึ่งแล้วก็ อย่างแรกก็คือตัวคุณก่อนเลยด้วยกันนะครับ
その人への見方や対応が変わったとしても、別におかしなことではありませんよ。
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่มุมมองของคุณอาจจะเปลี่ยนบางคนไปเลยก็ได้นะครับ
そうか。シャルマンはザンクの知らなかった一面に触れたんだろうな。
นั่นสินะ ฉันคิดว่าชาแมนอาจจะเคยมีส่วนที่เคยอยู่กับซันเกะมาก่อน และน่าจะเป็นเรื่องที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะ
人の心ほど深いものはありません。果たして奥底には何が眠っているのか。
จิตใจของผู้คนนั้นยากแท้ที่จะหยั่งถึงนะครับ ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าในส่วนลึกที่สุดนั้นเขาได้โกหกอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
真摯に向き合い関係を築く。または自らが見出し打ち明けるか。
พวกเราทุกคนตอนนี้ที่พอจะทำได้ก็คือสร้างความสัมพันธ์ เปิดรับแล้วก็ค้นหาว่าคำพูดพวกนั้นมีคำโกหกอยู่ในนั้นหรือเปล่า
そうでもしなければ誰にも知ることはできないのでしょうね。
ถ้าไม่มีความเชื่อใจ คุณเองก็ไม่สามารถรู้ความจริงได้หรอกนะครับ
誰にも知られたくないこと。
พวกเราต่างก็มีความลับ
そうですわね。私にもありますもの。
นั่นสินะ ตัวฉันก็มีแบบนั้นเหมือนกัน
絶対に誰にも知られてはいけないことが。
บางอย่าง ที่ฉันไม่อยากจะให้ใครเจอมันหรอกนะ เอาจริงๆนะ ความลับของแต่ละคนนี่มันก็นะ มันเยอะซะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วเนี่ย แต่ว่าความลับของชาแมกับซันเกนี่ก็เป็นของใหม่นะ ส่วนของเทล่าก็ถ้าใครเคยดู Fairy Fencer อันเก่าๆมาก่อนหน้านี้แล้วก็คงจะรู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ข้าขอไม่บอกด้วยกันเพราะว่าข้าเชื่อว่าในภาคนี้น่าจะบอกด้วยแหละนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาแหละ ไปที่โรงแรมอีกรอบหนึ่งดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
ロロ君、こんな遅くにありがとね。
อ่าลอล่า ขอบใจที่มาในเวลานี้นะ
こっちも商売だから気にしなくていいよ。夜間割増料金もしっかり上乗せしてるし。
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก เป็นงานของฉันอยู่แล้ว คุณก็รู้นี่นะว่าในยามกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย เดินทางสะดวกขนาดไหน
<laughs> さすがはロロ君だ。たくましいね。
<laughs> สมแล้วที่เป็นลอล่าแข็งแกร่งจริงเลยนะ
じゃあまた薬草がご入り用になったらいつでも声をかけてね。
อ๋อถ้าอยากจะได้สมุนไพรเยอะอีกแล้วก็ บอกได้ทุกเมื่อเลยนะไม่ต้องปิดบัง
ああ、薬草は多分これで最後かな。シャルマン君もだいぶ回復したしね。
อ่าน่าจะเป็นวัตถุดิบสุดท้ายของรอบนี้แล้วแหละ พวกนี้น่าจะช่วยทำให้ชาแมนอาการดีขึ้นนะ
というか、今まさに回復記念パーティーの真っ最中なんだよ。
พวกเราตอนนี้เองก็ต้องฟื้นฟูคนในปาร์ตี้เหรอนะ
そうだ、ロロ君も来なよ。バハス特製の手料理もあるんだ。
อ๋อนี่ลอล่า เธอไม่สนใจจะมาเข้าร่วมกับพวกเราหน่อยเหรอ บาฮาร์ดนี่ทำอาหารอร่อยมากเลยนะ
え、いいの？じゃあお邪魔しちゃおうっと。
เอ๊ะ จะดีเหรอ แสดงว่ากำลังกินมื้อเย็นกันอยู่สินะ ดีเลยเลยเลยเข้าร่วมด้วย
おおロロ、ごちそうの匂いにつられてきたか。
อ้าวลอล่าลมอะไรหอบเธอมาล่ะเนี่ย
すごーい。ベッドの上にまで料理が並んでる。
ว้าว อาหารเต็มไปหมดเลย
行儀は悪いが、シャルマンもその方が楽だと思ってな。
ถึงจะจัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ฉันว่าแบบนี้น่าจะทำให้ชาแมนกินง่ายขึ้นแหละนะ
遠慮せずたらふく食べてってくれ。ロロにも世話になったからな。
กินเท่าที่เธออยากจะกินเลยลอล่า เธอช่วยพวกเรามาเยอะแยะ นี่คือการตอบแทนระดับหนึ่งอะนะ
わーい、いただきまーす。
はい、いただきます
初手でローストビーフとはロロもなかなかやるわね。
โอ้ เนื้อแพะเหรอเนี่ย เลือกได้ดีนี่นะลอล่า
マリサ、そっちのグラタン取ってくれ。ついでに刺身も添えてや。
มาริซ่า เอา เอ่อ ปลาทอดตรงนั้นหน่อย เออแล้วก็ซาชิมิตรงนั้นด้วย
こらこら、慌てないの。お皿を空っぽにしてから次の料理を盛らなくちゃダメよ。
ไม่ต้องรีบหรอกนะ ไม่ต้องรีบ ของเธอที่หยิบมาก็ยังไม่หมดเลย กินนั้นให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็หยิบเพิ่ม
ああ、そのサイコロステーキは俺が目をつけてたやつなのに。
ไอ้ ไอ้นิคสเต็กนั่น ฉันจองแล้วนะเฮ้ย
でしたら名前でも書いておくべきですわ。
เอ๋งั้นเหรอ ฉันไม่เห็นว่าคุณเขียนชื่อไว้เลยนี่นาว่าของคุณน่ะ จุยจุย
うーん、完璧に食べ過ぎました。でもまだまだ食べる手が止まらない。バハスさんの手料理は本当に最高ですよ。
อืมโอ้ดูเหมือนผมจะกินเยอะเกินไปแล้วนะครับเนี่ย แต่ผมหยุดตัวเองไม่ได้เลย อาหารของวาฮาร์ดี้ที่สุดจริงๆเลยนะครับ
嬉しいこと言ってくれるじゃねえか。ほら、こっちの肉団子も食え。
โอ้ รู้สึกนายจะชอบมันเลยสินะ เอาซิเอาซิเอานี่ เอ่อ ชีสบอล เอาไปเยอะๆเลย
はあ。
เฮ้อ
シャルマンさん、どこか具合でも悪いのですか？
อะชาแมน มีอะไรหรือเปล่า
違いますよ。今のは呆れてため息が出ただけです。
เปล่าหรอกครับ ก็แค่เสียงดังเป็นปกติของกลุ่มนี้นะครับ
僕の回復祝いなんて言ってますけど、お腹いっぱい食べられればいいだけのどんちゃん騒ぎになっているのでね。
พวกเขาบอกเองว่าเพื่อจะทำให้ผมมาพักฟื้นเร็วขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ต่างอะไรจากการกินมื้อค่ำปกติเลยนะครับเนี่ย
そうですね。
นั่นสินะ คุณพูดถูก
でも、シャルマンさん、私、楽しいです。楽しいし、美味しいです。
แต่ว่าฉันสนุกนะ ชาแมน แล้วก็อาหารพวกนี้ก็อร่อยมากด้วย
そうですか。それならまあ、こういうのもいいか。
อ่า อย่างนั้นเหรอครับ นั้น ผมก็คิดว่ามันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับเนี่ย
シャルマンの定期バイタル確認。異常なし。メンタル良好。幸せそうに笑っている。すべて問題なし。
เช็คสภาพร่างกายของชาแมน ไม่มีความผิดปกติ ระดับพลังชีวิตยังปกติ แฮปปี้ และมีความสุข ไม่มีปัญหาครับ
お前は世界で初めての存在になったんだ。選ばれたものだ。誇ってよい。
เธอคงเป็นคนแรกสินะ ผู้ที่ถูกเลือก
さあ、行ってくるんだ。
เอาละ ไปได้แล้ว
うん。
อืม
行こう、兄さん。
ไปกันเถอะ พี่ อืม อืม chapter หกแล้วแฮะ ไปไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละ chapter แสดงว่ามีหลาย chapter แน่ๆเลย
うーん。気持ちがいいですね。
อืม อากาศสดชื่นจริงเลยนะครับ
久しぶりに日の光をまともに浴びられた気がします。
นานแค่ไหนนะครับเนี่ย ที่ผมไม่ได้มาแตะแสงแดดด้วยตัวเองอย่างนี้
シャルマン様、本当にもう体は大丈夫なんですの？
あまり無理はしないでくださいね。
ท่านชาแมน คุณไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม อย่าฝืนตัวเองมากนะ
お気遣いありがとうございます、ティアラさん。でも、もう大丈夫です。
ขอบคุณในความเป็นห่วงนะครับคุณเทรา แต่อย่างที่เห็น ผมไม่เป็นไรจริงๆครับ
今日からはまた皆さんと一緒に行動できますよ。
ผมพร้อมที่จะเข้าร่วมทีมในวันนี้แล้วล่ะครับ
やったー、これでようやく前と同じフルメンバーに戻ったね。
เย้ สมาชิกก็ครบแล้ว นั้นก็ลุยกันเลยดีกว่า
いやいや、アリンはん、オール班にフルール班中新メンバーも増えて前よりパワーアップしとるで。
นั่นสินะ ฉันก็เห็นด้วยกับอาเรียนะ และแถมตอนนี้เรามีไอกับฟลูด้วย ทีมเราแข็งแกร่งแล้วแหละ
はっはっは、ご期待に添えるよう頑張りますね。
<laughs> ก็หวังว่าพวกเราจะมีประโยชน์นะครับ
私も精一杯頑張ります。
ฉันเองก็จะพยายามด้วย
うんうん。離れていた仲間が戻り、新しい仲間も増えた。
อ่า
私たちの旅は前途洋々だな。
พวกเราได้ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ไปด้วยนี่นะ แบบนี้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นเยอะ
そんなにめでたいなら盛大にパーティーやんねえとダメだな。よし、今から食材やら買いまくるぞ。
แม่คิดบวกอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับฉันไม่มีปัญหา พวกเรามีตี้ใหญ่ขนาดนี้ก็คงไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วแหละ เอาละลุยกันต่อเลยดีกว่า
賛成です。私、パーティー好きです。
เห็นด้วย ฉันรักปาร์ตี้
却下却下却下。シャルマン様の前回パーティーをやったばっかりでしょ。
ไม่ไม่ไม่ พวกเรามีปาร์ตี้กับท่านชามาก็แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ
なんだよケチくせえな。パーティーなんざ毎日やってもいいもんなんだよ。減るもんじゃねえんだしさ。
อะไรกันเล่า ปกติเราก็จัดปาร์ตี้กันทุกวันเลยนี่นา พวกเรามีเงินเยอะอยู่นะอย่าลืม
減るよ。あたしらの冒険資金ガンガン減るよ。なんなら残高教えてあげようか。
ฮะ แน่ใจเหรอ ฉันจำได้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นายสวาปาไปเยอะเลยไม่ใช่เหรอ นายรู้เกี่ยวกับ balance การใช้เงินไหมเนี่ย ใช้จ่ายนะ ใช้จ่าย
やめろバカ。俺に現実を突きつけるな。
หยุดเลยนะอย่าบ้า อย่ามาพูดด้วยสีหน้าจริงจังกับฉันอย่างนั้นสิ
シュン。
อ่า
フルールもまた次の機会に盛大にやるから、それまで楽しみに待っててね。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฟลู เดี๋ยวพวกเราได้จัดงานปาร์ตี้ชุดใหญ่แน่ๆรอบหน้านะ เพราะงั้นพยายามเข้าด้วยกันนะโอเค
盛大なパーティー。わかりました。私待ちます。明日ですか？
เอ๊ะ ปาร์ตี้ใหญ่เหรอ ได้เลย ฉันจะรอ งั้นเป็นพรุ่งนี้เหรอ
そんなキンキンには無理かな。
เออ ไกลกว่านั้นอีกนะ
<laughs>
<laughs>
ご機嫌だな、オール。
อารมณ์ดีจังเลยนะไอ
嬉しいのですよ。フルールは皆さんと出会って本当に感情が豊かになりましたから。
ผมแค่รู้สึกประทับใจนะครับ ตั้งแต่ฟลูมาเจอพวกคุณทั้งหมดเนี่ย เธอก็แสดงอารมณ์ออกมาได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
このいい変化がこのまま続けばいいのに、僕はそう願ってますよ。
ผมสามารถตั้งความหวังได้เลยว่าอนาคตข้างหน้าก็คงต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นแน่ๆแหละครับ
そうか。ならフルールのためにもできるだけパーティーを開かないとな。
นั่นสินะ เพื่อฟลูแล้ว ฉันว่าต้องหาโอกาสจัดงานปาร์ตี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะนะ
ということでアリン、やっぱり今夜も盛大にパーティーだ。
งั้นอาเรีย เรามาจัดงานปาร์ตี้ชุดใหญ่ตั้งแต่คืนนี้เลยดีไหม
今からあんたが稼いでくるなら文句はないわ。
ฉันไม่เป็นปัญหาหรอกถ้านายมีเงินนะนะ
ち、せっかくいい気分だったのに水を差しやがって。
ชิ ทำไมเธอมาช็อตพีคตอนนี้ล่ะเนี่ย
なんか気分が晴れるようなうまい話とか降ってこねえかな。
เฮ้ย อย่างน้อยเธอก็น่าจะมีข่าวดีที่คอยให้กำลังใจฉันหน่อยได้ได้ไหม
あるよ、うまい話。
ถ้าข่าวดีแล้วก็หนูมีนะ
お、ロロじゃねえか。なんだうまい話って、
อะ
聞かせてみろ。
ลอล่าดีนะ ข่าวที่ว่านั่นคืออะไรเหรอ
お任せください。本日ご紹介するのはこちら、人型お掃除ロボットです。
ยินดีต้อนรับ แล้วก็ดูนี่ สินค้าใหม่ของทางเรา หุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่น Limited Edition
おお。
โอ้
周囲のゴミやホコリを感知して自動で掃除してくれちゃう優れもの。
สามารถสแกน area ที่มีฝุ่น หรือว่าสิ่งสกปรกได้ และทำการทำความสะอาดโดยอัตโนมัติ เห็นไหมเห็นไหมใช้ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ
なんとなんと。
โอ้อย่างนี้นี่เอง
体を清潔に保ってないと自分もお掃除されちゃうかもしれない。そんな緊張感がたまらないよ。
ถ้าคุณขี้เกียจที่จะความสะอาดทำความสะอาดด้วยตัวเองแล้วก็ลองใช้เจ้านี่ดูสิ และมันจะทำความสะอาดให้คุณได้ดีเลยแหละ ลองใช้ดูนะ
ファングさん、私わかります。これお買い得です。
ฟัง
ぜひ買いましょう。
อันนี้น่าสนใจจังเลย พวกเรามีสักตัวได้ไหม
いらん。
ไม่ได้
しゅ。
ชื่อ
というかそれ前にも聞いたな。どこが最新情報なんだよ。
ถึงทำหน้าอย่างนั้นไปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ฉันต้องการก็คือข้อมูลดี
いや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 、あの時に紹介したのとは中身が別物だから。
ๆ ไม่ไม่ไม
今のと比べたらあんなのガラクタだよ。
่ รอบนี้มันไม่ต่างมันต่างจากรอบที่แล้วนะ ตัวล่าสุดก่อนน่ะ ประสิทธิภาพจะไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่
それならお前、前はガラクタを売りつけようとしてたのか？
อย่างนี้นี่เอง เธอพยายามที่จะขายมันเหมือนก่อนหน้านี้สินะ
違うったら、前のは前で普通に使えたけど、今の商品は格段に進歩してるってことなの。
ไม่ใช่ซะหน่อย ตัวก่อนหน้านี้อ่ะมันเป็นแค่ตัวธรรมดา ก็อย่างที่บอกตัวนี้มัน Limited Edition
機能の追加や精度の向上だけじゃなく、製造コストも下がったみたいで、前よりお値段だって安くなったんだから。
ไม่ใช่แค่มันทำสะอาดได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่มันมีฟังก์ชันที่ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในช่วงนั้นมากขึ้นด้วย นัทเชื่อเลยว่าคุณอาจจะต้องชอบมันแน่
ほう。ロロさんがそこまで言うのなら、今の商品は本当に高品質なんでしょうね。
ๆหืม ในเมื่อลอล่อพยายามขายได้ขนาดนี้ แสดงว่าต้องเป็นของที่ดีมากๆเลยนะสินะครับ
うん、最近のドルファは本当にすごいよ。新商品のクオリティがどれも高くて、品物を確保するのも大変なくらい大人気なんだから。
ใช่แล้วแหละ ดอลฟ่าใช้เวลาในช่วงหลายปีในการคิดค้นนี้ขึ้นมา คุณภาพปกติของเอ่อเจ้าอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยมันค่อนข้างจะสูง แต่เราขายแต่รู้สึกว่าเขาจะขายในราคาที่จำกัด ได้เห็นว่าพวกพี่เป็นลูกค้าคนสำคัญ ก็เลยขายในราคาพิเศษเลยนะเนี่ย
ドルファ商品が大人気か。なんか気に食わねえな。
เอ้ยสินค้าของดอลฟ่าเหรอ ฉันไม่ค่อยชอบเลยแฮะ
それだけドルファの支配力が広がるという意味でもありますからね。
แต่ก็แต่ก็เป็นสิ่งที่ดอลฟ่าพยายามที่จะลงทุนเพื่อสร้างสิ่งที่พวกมันคิดค้นนะครับ
普通の人たちにとってはむしろ歓迎されることってところがなんとも頭を悩ませるね。
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนธรรมดาถึงชอบอะไรแบบนี้อะนะ แต่ก็ทำให้ดอลฟ่าเดินหน้าได้ขนาดนี้ก็น่าแปลกใจอยู่แล้วนะ
お兄ちゃん、人型お掃除ロボットはどうする？
แล้วสรุปพี่ชายจะเอาหุ่นยนต์ทำความสะอาดนี้ไหม
いらん。掃除ならバハスがやる。
ไม่ มาฮาร์ทำความสะอาดอยู่แล้วนี่นะ
それよりもフューリーの情報をよこせ。なんかないのか？
เพราะงั้นเอาข้อมูลเกี่ยวกับฟูรี่มาเถอะ หรือว่าวันนี้เธอไม่มีกันล่ะ
今はないけど、すぐに入手できると思う。急ぎなら宿で待っててくれればいいよ。もちろん特急料金はいただくけどね。
อ่า ถ้าเป็นตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะได้ข่าวสารมาอีกไม่ช้าแล้วแหละ แต่ถ้าหากพวกพี่ชายรีบแล้วก็ไปรออยู่ที่โรงแรมก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่แล้วก็จะตามไปทันที
ああ、それでいい。じゃ、宿で待ってるからな。
อ่ะ ได้ งั้นเจอกันที่โรงแรมกันแล้วกันนะ
はいはーい。毎度ありがとうございます。
ไฮไฮ อาริกาโตโกไซมัส
では、一度宿に戻りましょう。
งั้นพวกเรากลับไปที่โรงแรมกันเถอะนะครับ อืม
何か考え事ですか、ハラさん。
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณฮาร่า
うーん、ドルファの技術革新、その理由が気になってね。
อืม ฉันแค่สงสัยเกี่ยวกับนวัตกรรมของดอลฟ่านะ
商品のクオリティアップのスピードが今までと桁違いだなって。
ดูเหมือนว่า เอ่อ การขายสินค้าของดอลฟ่า ขายสินค้าใหม่ของดอลฟ่าเนี่ย มันดูเร็วกว่าครั้งก่อนมากเลย และดูแตกต่างมากด้วย
そうなんですか。
งั้นเองเหรอครับ
今までのガラクタとは大違いすぎる。地道な企業努力ってだけじゃちょっと説明できないスピード感だと思わないかい？
ปกติมันจะเป็นแบบพวกของที่เขาเรียกอะไรนะ คนธรรมดาธรรมดาเขาใช้กันเป็นชีวิตประจำวันนะ แต่รู้สึกว่ารอบเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าก้าวล้ำไปอีกก้าวหนึ่งนะนะ
誰か新しいブレーンでも入ったのかね。
พวกมันกำลังส่อหานวัตกรรมใหม่อยู่หรือเปล่านะ Yes ในที่สุดเราก็ได้ฮาร่าเข้าร่วมทีมสักที หลังจากที่ อ้าว ชาแมนเข้าร่วมด้วย โอ้แบบนี้ก็เป็นตี้ใหญ่ได้เลยนะเนี่ย โอเค รู้สึกว่า quest ในรอบนี้จะไม่ค่อยมีเกี่ยวกับต่อสู้มากเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนเนื้อเรื่องมันก็จะค่อนข้างจะยาวพอสมควร เพราะงั้น เดี๋ยวข้า save ไว้ก่อนละกัน แล้วเราเพิ่งได้ตี้ใหม่ด้วย เพราะงั้นข้าจะต้องใช้เวลาไปเก็บฟูรี่เพิ่มดีกว่านะ เพราะว่า เอออย่างที่เห็นยังมีฟูรี่ที่ยังไม่ได้เก็บอีกสองชิ้นที่ไปหาข้อมูลจากลอร่าแล้ว อยู่สองที่ แล้วเราก็ได้ฮาร่ากับชาแมนมาก็น่าจะเวลได้บ้างแล้วนะ โอเค ก็สำหรับ Fairy Fencer F Refrain Chord นี้ก็ขอเบรกไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยกัน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าด้วยกันนะ บ๊ายบาย